เมนูที่รสชาติเปรี้ยวหวานกลมกล่อม อร่อยเข้มข้นถึงเครื่องแกงเลยครับ แกงส้มชะอมกุ้งครับ ทำทีไรกินทีไรเนี่ยข้าวหมดหม้อทุกทีครับ เริ่มจากทำชะอมกันก่อนนะครับ เราก็เด็ดชะอมมานะครับ แล้วก็ตอกไข่ไก่ลงไปครับ
เชฟจอมหอมครัวมาแล้วอย่ารอช้าสอนทำอาหารไทยสูตรโบราณหายาก
คนๆให้ไข่ไก่แตกให้หมดเลยนะครับแล้วก็ไปเคลือบที่ชะอมให้หมดครับ
ไปจนถึงขนมหวาน
ในส่วนผสมทั้งหมดนั้นน่ะ เชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปหมดแล้วนะครับไม่ต้องไปจดกันอยู่ครับ
เชฟจอมหอม
แล้วก็ตั้งกระทะเลยครับ ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะนะครับ นี่คือเทคนิคเลยครับ แล้วก็ให้น้ำมันร้อนให้ทั่วๆกระทะนะครับ
ใจ
เทชะอมของเราใส่ลงไปเลยครับ
หอมอร่อยทุกจาน
ใช้ไฟกลางนะครับ ค่อนไปทางอ่อน รอจนกว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยจะเกรียมนะครับ ได้ที่นะครับ แล้วก็พลิกกลับออกมาอย่างนี้เลยครับ
ครัว ทำให้ทุกคน
ตอนนี้กลิ่นชะอมหอมฟุ้งไปหมดแล้วครับ
จากเครื่องปรุงทานสมันด้วยใจ
เวลาทอดก็ใจเย็นๆครับ พลิกกลับไปกลับมา
ของเชฟ
จนกว่าข้างในจะสุกทั้งหมดนะครับ ลองเช็คดูก่อนนะครับ แล้วก็เกรียมกรอบน่ากินอย่างนี้แหละครับ ชะอมของเราก็จะมีความหนามากๆครับ นี่แหละครับ ขนาดของกระทะก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ อย่าให้กว้างมากไปนะครับ ไม่งั้นชะอมของเราก็จะไม่ได้ในความหนาอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาหั่นเป็นท่อนๆ พอดีคำเลยครับ
เชฟจอมหอมครัว
ชะอมทอดเสร็จแล้วครับ ไปทำในส่วนของแกงส้มเลยครับ ก็ตั้งกระทะอีกทีหนึ่ง เทน้ำเปล่าลงไป แล้วก็ตามด้วยเครื่องแกงส้มครับ ตามด้วยกะปิลงไปเพิ่มความเข้มข้นเลยครับ
หอมอร่อยทุก
แล้วก็ซุปก้อนเล็กน้อยครับ กระชายซอยตามไปด้วยครับ
ไม่ว่าจะ
คนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันให้หมดเลยครับ
เชฟจอมหอมครัว ทำให้ทุกคนหลงไหล
พริกแกงส้มละลายเข้ากันหมดแล้วคราวนี้ก็มาปรุงรสชาติกันเลยครับ น้ำตาลมะพร้าวครับ น้ำมะขามเปียกครับ
ลืม
แล้วก็คนให้ละลายเข้ากันอีกทีนึงครับ ชิมรสชาติดูนะครับ เอาตามชอบเลย แล้วก็ตามด้วยกุ้งสดลงไปครับ แป๊บเดียวกุ้งสดเขาก็จะสุกแล้วล่ะครับ เชฟก็เทเจ้าชะอมที่เราทอดไว้เนี่ยครับ ลงไปได้เลยครับ คนแล้วลองชิมรสชาติดูนะครับ เอาให้เหมาะเอาให้ถูกใจก่อนนะครับ เมื่อได้ที่แล้วเนี่ย เราจะเผื่อไว้ เดี๋ยวเราจะดับแก๊สเลยครับ
โบราณหายาก ตั้งแต่ต้มยำไปจนถึง
แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวลงไปครับ เพื่อเพิ่มความเปรี้ยวให้มันสว่างขึ้นนะครับ
เชฟจอมหอมครัว
รสชาติจะออกมามีความเปรี้ยวเผ็ด แล้วก็มีหวานตามนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูเลยนะครับ ที่ทำให้ข้าวหมดหม้อแน่นอนเลยครับ ลองทำตามกันดู